พบกันอีกเกมนะครับผม กับ
นักกีฬาทั้งสองฝ่ายมีเวลา
ช่องชมรมตะกร้อบ้านนะครับผม
สามนาทีครับ
สิงห์สนามวัดนะครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับเกมนี้ครับชิงเงินรางวัล สี่หมื่น บาทนะครับ ระหว่างเสี่ยอา จะเดี่ยวแปรร่าง ข้ามฟรี กับ พี่แจ็คสารคามนะครับผม นะครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับผูก อันนี้ครับ ให้ผูกน้ำนะเออ อ่า อย่าง เหลี่ยมนี้นะครับต้องให้เสี่ยอาเสิร์ฟข้างไม่ถนัดนะครับ เสิร์ฟซ้ายนะครับผม แจ็คมีให้ สองหมื่นนะครับไปกับสี่หมื่นบาทนะครับชิงเงินรางวัลคู่นี้นะครับ แจ็คสารคามนะครับ เสี่ยอาเสิร์ฟซ้ายนะครับไปล่างข้ามฟรี
แต้ม
โอ้ครับขอบคุณครับ
ศูนย์ ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์เสี่ยอาเสิร์ฟซ้ายนะครับเสี่ยอาไป โอ้ยล้นมาแต้มหรือเปล่าเสี่ยอา โอ้ หนึ่งต่อศูนย์โอ้โห
เสียถึงตั้งได้แต้ม
เอาค่า action ครับ แบ่งให้กินด้วยดิ
แต้มครับ หนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับเสี่ยอาว่าไง ตัดไป พี่แจ็คสารคามลากเข้ามา โอ้โห
ตาดีเปลี่ยนส่งครับ
ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับลูกกระทืบครับเขียวมาแล้วครับ ขอบคุณครับ เสียนัด
แต้มครับศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ตัดมาพี่อาหนึ่ง พี่อาสอง โอ้โห
ตาดีครับเปลี่ยนส่ง
โอ้โห สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
แต้มครับ หนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์เสี่ยอาว่าไง ตัดไป พี่แจ็คสารคาม กระทืบโอ้
ตาดีเปลี่ยนส่งครับ
กระทืบดีจริงๆครับโอ้โห แจ็คสารคามครับ บอกไม่ถูกแล้วครับเกมนี้นะครับต้องดูกันยาวๆแล้วครับ แต้มล็อกครับ ชิงเงินรางวัลสี่หมื่นบาทนะครับ
แต้มครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง พี่แจ็คสารคามตัดมาอย่าซ้ายแน่นขวาเข้าไป โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
เสี่ยอากระทืบได้ดีครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้มหนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับเสี่ยอาว่าไงเสิร์ฟซ้ายตัดไปพี่แจ็คซ้ายพี่แจ็คขวา กระทืบโอ้โห
ต่อเปลี่ยนส่งครับ
ติดตัวครับลูกเสียครับ พี่แจ็คสารคามกระทืบได้ดีครับลูกนี้นะครับ ตัวนี้เป็น
แต้มครับ
ดูตัวยกนะครับตัวยกเดียวกันใช่ไหม
ศูนย์ ต่อหนึ่ง
ตัวยกนะครับยกทั้งคู่นะครับพื้นแน่นนะครับแน่นแน่นทั้งคู่โอ้โหตัดมา
ตะกร้อดี
โอ้โห มาแล้วครับ
แจ็คสารคามได้แต้ม
แจ็คสารคามมาแล้วครับหนึ่งเท่าแล้วครับ โอ้เสิร์ฟดีจริงๆเนาะ ตัดมามุมเลยลงมุมเลยครับเมื่อกี้นะครับ
ผมยังคิดว่าออกเลยตอนลูก
ผมก็คิดว่าออก
ตอนลูกอยู่บนอากาศ
เดี๋ยวปล่อยเลยคิดว่าลูกออก
นักกีฬาพร้อมครับแต้มหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง ออกจริงครับ
ตะกร้อออกครับเปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ออกจริงเลย หนึ่งเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ
แต้มครับหนึ่งต่อหนึ่ง
เสี่ยอาตัดซ้ายหยอดโอ
ตะกร้อออกเปลี่ยนส่งครับ
้นิดเดียวครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้มหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง พี่แจ็คตัดมาโอ
ตะกร้อ้ดีแจ็คสารคามได้แต้ม
เสิร์ฟ เสิร์ฟดีจริงๆครับ โอ้โห ครับ
แต้มครับ
สองต่อหนึ่งแล้วครับ
สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ แจ็คสารคามอู้ปั่นมาพี่อาแน่นครับลูกนี้ไม่หลงลากเข้าไป ซันแบ็กโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้โห <laughs> มาแล้วครับ
แต้มครับ หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองครับ โอ้ โอ้มาแล้วครับเสี่ยอา
ต่อนะครับ เสี่ยอาขนมตั้งได้แต้ม
น่าจะบินนะครับแอดมินลูกนี้
พี่อาบินโชว์ดิพี่อา
นักกีฬาพร้อมแต้มสองต่อสอง
สองต่อสองครับ เสีย อู้ตัดยอดไป โอ้
เสียอาขนมปังได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับ สามสองแล้วครับ โอ้ หยอกลูกสาวด้วยครับพี่อาครับโอ้โห
กำลังใจมาเต็มครับ
กำลังใจมาเต็มครับเพียบเลยนะครับ แพ้คืนนี้นี่ แพ้ไม่ได้แล้วครับพี่อานะครับ ถ้ากำลังใจมาแบบนี้แพ้ไม่ได้แล้วครับ
นักกีฬาสักครู่นะครับ
<laughs> กินไม่ได้มันแกะมันมันแกะไม่ได้มัน มันมันมันติด
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม สามต่อสอง
สามต่อสอง กำลังใจมาเต็มพี่อา พี่แจ็คสารคามก็กำลังใจมาเต็มเหมือนกันโอ้
เปลี่ยนส่งครับ
นี่นะครับพี่แจ็คสารคามครับ
เมื่อคืนไหม อุตส่าห์เชียร์ฟอร์ดนะฟอร์ดแตกขวาทั้งนั้นเลยพี่ชาเห็นไหม
ฟอร์ดอ่ะ ฟอร์ดยังไม่ไม่เคยไม่เห็นชนะเลย ชนะชนะกรปากน้ำไหม
ยิงซ้ายไม่เคยแตกแต่ว่าถ้ายิงขวาเนี่ยโอ้
แต้มสองต่อ
เออ
ไปทั่วทีบเลย
สาม
อืมเห็นชนะกรปากน้ำอ่ะ แล้วต่อมาก็ เอ้า แต่หรือเปล่าแจ็คสารคาม โอ้โห
จากสารคามได้แต้ม
สามเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ สามเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ
แต้มครับ สาม ต่อสาม
ตัดมา หนึ่งเสียสองเสียสามโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่ยอมกันแล้วครับ คู่ชิงเราอย่านะครับ ทำไมลมสีเย็นๆแล้ว สนามเราเป็นสนามธรรมชาตินะครับ
แต้มครับสาม ต่อสาม
สามต่อสาม โอ้
ตะกร้อดี
โอ้โหเสียอาเสิร์ฟลูกนี้ครับ
เสียอาขนมปังได้แต้ม
เสิร์ฟสุดจริงๆครับโอ้ย แล้วถนัดขาซ้ายและขาขวากันแน่นะเสียอา เสิร์ฟดีจริงครับ โอ้ยพี่แจ็คถึงกับรับไม่ได้แล้วครับพี่แจ็คสารคามครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้มสี่ต่อสาม
สี่ต่อสามครับ โอ้
เสียอาได้แต้ม
เสียอาไม่แล้วครับ เตะดีจริงๆครับทั้งคู่ครับ เอ้าชิบหายแล้ว ลืมเพย์ บอ
นักกีฬาพร้อมเข้าสนามครับ
อังปันเกียนแดน
นักกีฬาพร้อมครับแต้มสี่ต่อเจ็ด
สี่ต่อเจ็ด
ต่อออก
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับพี่แก๊กสารคาม
แต้มครับ เจ็ดต่อสี่
เจ็ดต่อสี่ พี่อาตัดมา แก๊กสารคาม กระทืบใส่อาเลยนะครับลูกนี้โอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
มันจะไปเก่าวัน
แต้มครับ สี่ต่อเจ็ด
สี่ต่อเจ็ดครับ
ต่อออก แต้ม เจ็ด ต่อสี่
เจ็ดต่อสี่ครับ จ๋าอืม
เสี่ยอ๋าขนมปังได้แต้ม
อืมปิ้นอีกแล้วครับ แปดต่อสี่แล้วครับตอนนี้ครับ
สู้ไปพี่สู้ไป
พร้อมครับ แต้มแปดต่อสี่
แปดต่อสี่ครับ อาตัดมาแจ็คลากสองไม่เข้า ตีหัวไป อาหนึ่ง อาสอง โอ้
ตอนนี้เสี่ยอ๋าขนมปังได้แต้ม
เก้า ต่อสี่แล้วครับตอนนี้ครับ
แต้มครับ เก้าต่อสี่
เข้าต่อสี่ เสียตัดมาพี่แจ็ค ลากเข้าไป ปาดไป
ตอนนี้
อืมยังล็อกได้ครับ แจ็คสารคามครับ แจ็คสารคามนะครับ
แต้มครับ สี่ต่อเก้า
สี่ต่อเก้าครับ
เปลี่ยนทรงครับ
เขาจะนำนะ โอ้โห แจ็คกระทืบไม่ข้ามนะครับ
แต้มเก้าต่อสี่
เก้าต่อสี่ครับ อย่าตัดหยอดมา แจ็คสอง โอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
ใช่เลยนะ
แต้มสี่ต่อเก้า
บัว
ตอนนี้แจ็คสารคามได้แต้ม นักกีฬาพร้อมครับ แต้ม ห้าต่อเก้า
ห้าต่อเก้าครับ แจ็คสารคามตัดไปโอ้ลูกออกครับ
ก็ออกเปลี่ยนทรงครับ
เสิร์ฟบอลครับแจ็คสารคาม
แต้ม เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับ เสียว่าไงตัดมาแจ็คสารคามหนึ่งแจ็คสารคามสองกระทืบ
เปลี่ยนทรงครับ
เลือกเสือไปเลยเลือกเสือไปเลย
อืม
แต้ม ห้า
คนเสือหัว
ต่อเก้า
คนเสือหัวที่สู่ย่อย
ห้าต่อเก้าครับ ตัดไปเสียหนึ่ง
เปลี่ยนทรงครับ
อืม ทำไม่ดีครับเสียอาครับ
เป็นตะสูว่าครับ
ฮะ
คันเพิ่นเสิร์ฟหัว
สู้
แค่อะไร
สู้
เสิร์ฟหัวขามดีเด้ทั้งผม
แต้มครับ
เออ
เก้าต่อห้า
แปดลางครับ
เพราะว่าขึ้นจะไปเกี้ยงให้เพิ่นเสิร์ฟก็ใช่มันก็สิบ่ได้อีกแล้วพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเสิร์ฟใส่นะเพิ่น
อืม
ว่ามันเอามีดแทง
เปลี่ยนทรงครับ
โอ้โหยังล็อกกันไปล็อกกันมาครับคู่นี้ครับ ยังฆ่าไม่ตายครับ
ว่ามันแกกินโจครับ โจกับไผก่อนเฮ้อ
ฮะ
กับทหารยังทหารเต๋า
แต้ม
ทหารเต๋า
ห้า
เออ
ต่อเก้า
เต๋า เต๋า
โอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
สี่ต่อสิบสอง แต่ก่อนก็มีดวงกันเนาะทั้งคน
แต้มครับ เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับ หันมา
ตะกร้อออก
ห้าต่อเก้าครับตอนนี้
แต้ม ห้าต่อเก้า
โอ้มาแล้วครับ
แจ็คสารคามได้แต้ม
โอ้โห
ถ้าออกแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
หกต่อเก้าครับตอนนี้
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว หลงไว้เนาะ เรียนไปสุดเส้นใต้แล้ว
นักกีฬาพร้อมเข้าสนามครับ แต้ม หก ต่อเก้า
หกต่อเก้าครับตัดไปเสียหนึ่ง เสียสองโอ้ โอ้เสียอาซันแบงค์ได้ดีครับ
เปลี่ยนทรงครับ แต้ม เก้า
ภรรยาเสียบอกว่าเสือเอาเตรียมแน่พะนะ
ตัดหลังไปนะครับ
ของเคลียร์ครับ
แต้มเก้าต่อหก
เสียตัดมา แจ็คสารคามยังอยู่ โอ้
ตะกร้อดีอาถนนตั้งได้แต้ม
โอ้โห
ตะกร้อมีดวงครับ
ติดเกี่ยวเสียอาครับ
ตะกร้อดวงดีครับ
ดวงดีมากๆครับเสียอาตอนนี้ดวงกำลังขึ้นครับ
ลูกไม่เป็นตะพลิกก็พลิกลูกไม่เป็น
เพราะว่าแพ้ไม่ได้ไงถ้าแพ้นี่โดนแน่ๆเลย ข้างหลังเมียบอกว่าเอาแต้มหน่อยพะนะ
ต้องโสตายแล้ว
แต้ม
ต้องตัวตาย
สิบต่อหก
เสียว่าแพ้ไม่ได้ลูกก็ยังเล็กอยู่ ลากเข้าไป โอ้ยดักทางถึงโอ้เสียครับ โอ้ เออ โอ้โห
เสียอาถนนตั้งได้แต้ม
เสียได้สองแต้มติดเลยครับ
เคลียร์แบบ
โอ้มาแล้วครับ อะไรครับ เพจอันชมรมตะกร้อบ้านครับ แมนครับ เอาไปกดเบิ้งเลยครับใน YouTube ครับติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ แมนครับอันมันเป็นเฟซบุ๊กอ่าเพจชมรมตะกร้อบ้านนะครับ งานสิงห์สนามวัดแล้วก็ แมนแล้วก็ ช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัด ช่อง YouTube YouTube
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม
กดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
สิบเอ็ด ต่อหก
พี่แจ็คสารคามบอกว่า
อี
ยอม
จริง
ยอมไม่ได้เงินรางวัลเยอะเกินครับ
เป็นส่งครับ
แกอย่างนี้มันจบหลายลูกแล้ว
สี่หมื่นบาทครับ คู่นี้นะครับชิงเงินรางวัลนะครับ เสี่ยอาก็บอกผมก็ยังแพ้ไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าแพ้เมียจะด่า
ผมเดียวผมก่อน ผมเปรี้ยวปากอีกแล้ว
เออ
โอ้ย
บอกแล้วอย่าเข้าเยอะเจ้าเจ้
แปดครับ หก
เจ้สูงยางอ่ะ
ดีแล้วครับที่พกมาแค่นี้
ต่อสิบเอ็ด
แต่เข้าเยอะมันก็อย่างนั้นแหละ
ถ้าพกมาเยอะกว่านี้ก็เรียบร้อยเยอะกว่านี้
แต้มหรือเปล่าครับ โอ้ติดเกี่ยวโอ้โห ไม่อยู่ครับลูกมันแรงครับ
แจ็คสารคามได้แต้ม พร้อมครับแต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ด
ลงเนี่ย นี่
ตะกร้อดี
โอ้โห
แจ็คสารคามได้แต้ม
เตรียมอย่างเงี้ย
แจ็คสารคามมาแล้วครับตอนนี้ครับ
อาถอยถังเอาหูเอียงอยู่ตัวเดิม
แมนครับอันนี้อันนี้ แมนแมนครับอันนี้ทั้งเพจ ทั้งช่องน้ำนี่ครับอันทั้ง YouTube ตรงนี้ครับ ชมรมตะกร้อบ้านครับ
ยูทูบนี่เราสามารถเบิ่งเบิ่งได้ตลอดแต่ว่าเพจนี่มันก็สิเป็นคลิปยาวไปเลยแหม
ครับ แมนครับบ้านห้องกับนี้ครับอันนี้พวกเพจ ทั้งทั้งอันช่อง YouTube กับนี้
โอ้อัดฉีด
ช่อง YouTube นี่คือว่าคลิปย้อนหลัง
โอ้อัดฉีดเป็นพันแล้ว
นักกีฬาพร้อมเข้าสนามครับ แต้มครับแปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดยังไม่ห่างนะครับผม โอ้
นี่
ตะกร้อดี
นี่วางลูกเสือแบบนี้แหละพี่
โอ้โห
สุดยอดเลย
มาแล้วครับ แจ็คสารคามลูกเสิร์ฟเริ่มมาแล้วครับลูกเสิร์ฟเริ่มทำงานแล้วครับตอนนี้ครับ จี้มาติดติด จี้เสี่ยอาเข้าติดติดนะครับตอนนี้ เก้าต่อสิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้ครับ
คู่นี้สิบสามแต้มเกมนะครับไม่มีดิวนะครับ นักกีฬาพร้อมแต้ม เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ด โอ้ตัดไปทางขวาเสี่ยอายังแน่นลากเข้ามา ปาดโอ้ติดเกี่ยว โอ
เปลี่ยน้ส่งครับ
เมียเสี่ยอาบอกว่าอย่าแกะมันทำไม <laughs> อืม ทั้งเมียทั้งลูกนะเสี่ยอา ถ้า ห้ามแพ้เด็ดขาด ทางแจ็คสารคามก็บอกว่าแพ้ไม่ได้ยอมกันไม่ได้คู่นี้
แต้มครับ สักครู่ครับ นักกีฬาพร้อมครับแต้มสิบเอ็ด ต่อเก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ จอดมาโอ
ตะกร้อ้ดีเสี่ยอ๋าธนการได้แต้ม
แจ็คสารคามไม่ทันครับลูกนี้ครับโอ้ยเสียเสิร์ฟดีจริงๆครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟข้างไม่ถนัดนะครับเนี่ย
เย็นไก่
เสิร์ฟซ้ายนะครับเสียครับ
เย็นมาก
ตะกร้อแต้มเดียวเกม สิบสองต่อเก้า
จะเกมไหมครับเสี่ยอ๋านะครับ สองต่อเก้าเอามาโอ้ยสายแน่นครับ เจ้าแจ็คลากเข้าไปกระทืบไม่เกมแล้วครับโอ้โหเจ้าแจ็คไม่ยอมครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ทัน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 
ข้างหลังข้างหลัง
แต้ม
บนบนข้างหลังตัวเดียว
นักกีฬาพร้อมครับแต้มเก้าต่อสิบสอง
เก้าต่อสิบสองเจ้าแบมเป็นกรรมการ เสียหนึ่งเสียสอง ซันแบ็กโอ้
จากสถานการณ์ได้แต้ม
สิบต่อสิบสองแล้วครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับแจ็คสารคาม อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ เสี่ยอาก็จะเกมเจ้าแจ็คก็ไม่ยอมรับตอนนี้
พร้อมครับ แต้ม สิบต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสอง โอ้ตัดไปโอ้ โอ้
แจ็คสารคามได้แต้ม
ตามขึ้นมาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้เตะครึ่งรอบสวยจริงๆครับเจ้าแจ็คครับอืมเตะสวยไหม โอ้เตะสวยมากๆเลยทิ้งเอาขาขึ้นไปเตะ
ทั้งเกมครับ
ฮะ
ทั้งเกมเพิ่งได้เห็นเรื่องเดียว
อืม
ตรงนี้
เจ้าแจ็คมาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสองครับคู่นี้ครับบีบหัวใจทั้งคู่แน่นอนครับ
นักกีฬาพร้อมครับ แต้ม สิบเอ็ดต่อสิบสอง เสียครับ
พอก่อนครับผมกินจุกแล้ว เยอะเกิน แต่ กินอยู่อันนี้ สุดยอดครับ
นักกีฬาเข้าสนามครับ
มันครับคู่นี้ครับคู่นี้นี่มันครับชิงเงินรางวัลหลาย ครับ สี่หมื่นครับ
แต้มครับ
แมนครับต้องให้ทั้งคุณเสริมใส่
สิบสองต่อสิบเอ็ด
เสริมใส่ครับ โอ้ แจ็คสารคามนะครับผมเป็นฝ่าย พ่ายแพ้ เสี่ยอ๋าไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบเอ็ดแต้มนะครับผมสุดมันจริงๆครับ
คู่นี้เป็นเสี่ยอานะครับที่คว้าเงินรางวัลสี่หมื่นบาทนะครับ
เสี่ยอารับเงิน ครับผมรับเงินรางวัลสี่หมื่นบาทไปครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้ เสียครับ โอ้โห โอ้เสียโชว์หน่อยครับเสีย โอ้สุดยอดครับนี่ครับ สดๆครับสี่หมื่นบาทครับคลิปรับเงินชิงรางวัลไปครับ
เสี่ยอาดีใจนะครับแต่ตัวเองลงพันร้อยนะครับคู่นี้
โอ้ โอเตอร์เราครับผู้สนับสนุนพี่เดี่ยวไก่ชนครับตัวจริงครับ ที่เห็นอยู่ใน ป้ายผู้สนับสนุนหลักครับฝั่งทางนู้นนะครับตัวจริงก็มาชมนะครับ นัดไปถ่ายรูปไหมนัด ถ่ายรูปเสี่ยอาหน่อยเร็ว รับเงินรางวัลโอ้โห ดูท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม นอกสนามครับโอ้โห ทันไหมครับนี่ ครับลุงมีลูกสาวด้วยครับโอ้โหเสี่ยอาครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ พี่พี่ผมขอพี่พี่พี่ พี่ผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวเอาไปลงเพจครับ เออถ่ายรูปแล้วเออ โอ้ นะครับบรรยากาศครับ แมวร้อยเอ็ด เทียบครับนักเตะชั้นนำ เยอะครับ โอ้ ยอดครับ